ดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีกันย์ทุกท่านคลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2568 นี้ค่ะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะสามารถรับชมควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานรวมไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้นะคะเรามาเริ่มกันเลยมาดูว่าพลังงานความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะคะช่วงแรกก็จะเป็นของคนที่มีคนในใจนะคะแล้วก็ช่วงที่2จะเป็นของคนโสดนะคะ มาดูค่ะชาวราศีกันย์พลังงานภาพรวมของคุณก่อนนะคะพลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณ ไพ่ไนท์ถือคทานะคะมองว่า ในช่วงนี้คุณอาจจะมีไฟในการทำงานมากๆแล้วตัวคุณน่ะนะมีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้ฮอตเนาะ ฮอตแล้วก็ อาจจะเดินทางบ่อยนะคะในช่วงนี้ พูดถึงความฮอตนะไพ่เดอะสตาร์ก็ขึ้นมานะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมีความฝันมีแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณ ดูดีมากๆนะคะมีออร่านะแม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำอะไรกับตัวเองคุณก็ อาจจะคิดว่าคุณเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็คือ พลังงานของคุณอะโดดเด่นนะคะดูมีเสน่ห์แล้วก็ดูสง่างามนะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกันย์นะคะ กลับมาเยียวยาตัวเองนะกลับมาดูแลตัวเอง ออกกำลังกายมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะรักสวยรักงามนะคะทำตัวเองให้ดูหล่อขึ้นนะ แล้วก็ ในเรื่องของความรู้สึกด้วยนะคะ Nine of Cups มีเสน่ห์นะคะมีคนอยากเข้าหาอยากจีบนะคะอยากหยอดอะไรอย่างเงี้ย ขอดูในเรื่องของความรักนะคะชาวราศีกันย์ไพ่หนึ่งถ้วย The World นะคะพลังงานไพ่หกถ้วย คุณเกี่ยวข้องกับคนที่มีวัยที่แตกต่างจากคุณได้นะคะไม่ว่าเขาจะโตกว่าคุณหรือว่าเด็กกว่าคุณเนาะในช่วงนี้ชาวราศีกันย์ มีความรักเข้ามาแหละนะคะไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยนะความรักที่แบบทำให้คุณใจฟูอะ ถ้าเกิดอยู่ไกลกันเนี่ยมีโอกาสได้เดินทางมาเจอกันนะคะนกเห็นช่วงเวลาที่คุณได้ใช้ร่วมกันนะไพ่หกถ้วยเป็นพลังงานของคนที่มีวัยที่แตกต่างกันนะคะหรือมีความผูกพันกัน มีความคุ้นเคยกันนะคะแม้ว่าคุณจะเพิ่งเจอกันก็ตาม จะได้มาเจอนะคะ ถ้าเกิดคุณอยู่ห่างไกลกัน คุณเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ พลังงานของชาววันเสาร์ พลังงานของ ราศีกุมภ์ ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน แล้วก็พลังงานชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ มีโอกาสได้มาเจอกัน คนคนนี้จริงใจกับคุณค่ะนะ อยากเจออะไรอย่างเงี้ย คิดถึงผูกพันกับคุณนะ คนคนนี้เป็นอดีตชาติของคุณก็ได้ แล้วไพ่ The Star นั่นหมายถึงการที่คุณมีเกณฑ์จะได้สมหวังในเรื่องความรักด้วยนะ ไพ่ The Fool นะคะ ความเบาสบายนะคะ แล้วก็ การที่คุณอาจจะทำอะไรตามความรู้สึกของตัวเอง หรือความรักในรูปแบบใหม่ที่คุณไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนก็ได้นะ การเดินทาง การท่องเที่ยว คุณอาจจะได้เจอคนคนนี้ผ่านการเดินทางผ่านการท่องเที่ยวก็ได้เหมือนกัน 8 ถ้วย นกมองว่าตัวของชาวราศีกันย์นะคะ คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรักแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณน่าจะเสียใจผิดหวังซ้ำๆเกี่ยวกับความรักนะคะ แต่พอคุณมาเจอคนคนนี้เขาก็ทำให้คุณ เริ่มที่จะมีความหวังอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมามีความหวัง กลับมาเชื่อมาศรัทธาในความรักนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีให้กับชาวราศีกันย์หน่อย โอ้ เขาคลั่งไคล้คุณมากนะคะ crazy คุณมากนะ คุณดึงดูดใจเขามากๆนะคะ นกมองว่าต่างคนต่างดึงดูดซึ่งกันและกันแหละนะ มีทั้งความพิศวาสสิเนหานะคะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะ นกมองว่าคนคนนี้เขาอยากจริงจังกับคุณนะคะ อยากทุ่มเทในความรักครั้งนี้นะคะ ความรู้สึกของเขานะ ไพ่ Tower ค่ะ Tower คืออะไร The Empress คือจริงๆนะ เป็นพลังงานของคนใหม่ก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานของคนเก่าก็ได้เหมือนกันนะคะ ด้วยพลังงานไพ่ Tower กับ The Empress นกมองว่าถ้าเป็นคนเก่า เขาก็คงยังตัดขาดคุณไม่ได้นะคะ อยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณก็คือ อาจจะกลับมาเพื่อที่จะ ทำตัวให้ดีขึ้นนะคะ เพื่อที่จะแบบ กลับมาจริงใจกับคุณนะคะ กลับมาง้อคุณ อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ เขาอาจจะไม่มีใครที่จะทำให้เขารู้สึกดีได้เท่าคุณแล้วอะนะ ไพ่ The Empress นะคะ คุณน่าจะแบบดีกับเขามากๆนะ แล้วก็ให้โอกาสเขาเสมอ ส่วนถ้าไม่ใช่คนเก่านะคะ นกมองว่าคนคนนี้เขาก็ เคยเจ็บหนักมาก็ได้ในเรื่องของความรักนะคะ แต่พอเขามาเจอคุณอะก็เหมือนเขาได้เจอคนที่ใช่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนกับ คุณน่าจะกลับคุณน่าจะเข้ามาทำให้เขาหัวใจเต้นแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรักนะ ก่อนหน้านี้หัวใจของเขาน่าจะแบบ เคยแหลกสลายมาเนาะแล้วมาเจอคุณ เนาะเหมือนได้เจอคนที่แบบอุ๊ย อยากจะรักอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นเลย ขอดู action ของเขานะคะสำหรับคนคนนี้ไพ่ The Sun ค่ะ ไพ่ The Sun นะคะก็มีคนที่ อ่อนกว่าหรือว่าคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงก็ได้หรือชาววันอาทิตย์นะชาววันศุกร์นะคะ เป็นคนที่หน้าเด็กกว่าวัยก็ได้เหมือนกัน ไพ่ The Sun ก็คือความชัดเจนแหละนะคะความสุขเขาจะมอบความสุขให้กับคุณเขาจะชัดเจนกับคุณนะคะนี่คือ action ของเขานะ ไพ่ Justice ดูสิคือนกมองว่าคนคนนี้คือยังไงก็แบบ อยากจะแต่งงานกับคุณอะนะเป็นความรู้สึกที่แบบ เหมือนได้เจอคนที่ใช่พร้อมชัดเจนนะคะพร้อมที่จะแบบทำให้คุณมีความสุขที่สุดอะไรอย่างเงี้ยคือคุณจะได้รับ สิ่งดีๆนะคะได้รับแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะความรักที่คู่ควรกับหัวใจของคุณอะคุณได้รับอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคนคนนี้นะที่จะเข้ามาหรือว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์เนาะ เขาจะชัดเจนกับคุณนะคะ Justice เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณเขาจะให้เกียรติคุณนะคะคุณจะแบบ เป็นหนึ่งเดียวของเขานะคะ คุณจะเป็นความรักที่เขาพร้อมจะ มอบให้คุณแต่เพียงผู้เดียวนะคะนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของคุณขอดูไพ่แนะนำหรือว่า ไพ่สรุปนะคะสักหน่อยหนึ่งเนาะ หนึ่งดาบนะคะ การตัดสินใจเนาะ การตัดสินใจความสำเร็จ เนี่ยคือนกมองว่าถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะมีเกณฑ์สูงมากที่คุณจะต้องตัดสินใจจะลงเอยกับคนคนนี้นะคะหรือเขาคนนี้แหละนะที่จะแบบ ตัดสินใจที่จะ ลงเอยกับคุณนะคะตัดสินใจที่จะ มองอนาคตไปด้วยกันนะคะหรือแบบ วางแผนครอบครัวร่วมกัน คนคนนี้เขาจะดูแลปกป้องคุณอย่างดีนะคะ นะ ประมาณนี้นะใครสนใจอยากจะดูเพิ่มเติมนะคะคุณสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะใครสนใจน้ำมันว่านนะคะก็แอดไลน์มาได้เช่นกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูคนโสดนะคะสำหรับชาวราศีกันย์กันด้วยนะ คนโสดชาวราศีกันย์นะคะคนโสดเป็นอย่างไรบ้างพลังงาน ความรักของคุณ ในช่วงเดือนนี้ค่ะขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของ ชาวราศีกันย์คนโสดนะคะ ไพ่เดอะซันน่ะความสำเร็จขึ้นมาเลยนะคะ ความสำเร็จความสุข ความสำเร็จความสุข ความสดใสความเบิกบานใจ ไพ่ที่แบบดีที่สุดนะคะในสำรับแล้ว ก็มองว่าคุณกำลังจะมีความสุขประสบความสำเร็จนะคะความโดดเด่น ความโด่งดังอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นความมีชื่อเสียงก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ การเดินทางไกลนะบางคนเนี่ยอาจจะแบบวางแผนที่จะไปต่างประเทศนะคะ คุณจะได้ไปนะไม่ว่าจะเกี่ยวกับการทำงานหรือการเรียนนะคะ หรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวก็ได้ไปชาร์จแบตตัวเองเนาะไปเที่ยวนะคะ เหมือนเปิดโลกให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ โอ้ยไพ่คุณดีมากคนโสดชาวราศีกันย์ไพ่9เหรียญนะคะนั่นหมายถึงความมั่งคั่งคุณ ต่อให้คุณโสดนะคะคุณก็แฮปปี้กับชีวิตของตัวเองมากๆคุณสตรองนะคะคุณแบบว่า แข็งแกร่งนะคะคุณมั่นใจในตัวเองคุณเพียบพร้อมนะคะไพ่9เหรียญนะ มีทุกอย่างดูแลตัวเองได้มีความสุขกับชีวิตนะคะ ถ้าบางคนน่ะเพิ่งออกจากความสัมพันธ์เดิมๆมาคุณจะ move on ได้คุณจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองได้ดีนะคะ ความรักเป็นอย่างไรคะในช่วงนี้มีใครเข้ามาไหมคนโสดชาวราศีกัน เป็นช่วงเวลาที่คุณกลับมารักตัวเองจริงๆนะคะ ถ้าถามว่าเป็นความรักอย่างไรก็เป็นความรักที่แบบรักตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็โฟกัสงานอะความสำเร็จนะคะ6ถ้วย ถามว่าเป็นคนเก่าๆได้ไหมก็ได้ด้วยนะสำหรับคนที่มีคนเก่านะคะแต่ถ้าเกิดคุณไม่เอาละคนเก่าไม่มีคนเก่าด้วยนะแล้วก็ไม่เอาแล้วกับคนเก่าเนี่ย ก็เหมือนกับตัวคุณเองเนี่ยนะคะ เหมือนกลับมารักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองพัฒนาตัวเอง หล่อขึ้นสวยขึ้นนะคะ ยกระดับจิตใจนะคะ เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองโฟกัสเรื่องงาน1ถ้วยนะคะเป็นความรักใหม่ๆนะคนเก่านกมองว่าไม่ค่อยโดดเด่นถ้าถามว่าเป็นไปได้ไหมมีโอกาสเป็นไปได้แต่พลังงานไม่ได้เยอะนะคะ พลังงานไม่ได้ขึ้นมาเยอะคนเก่าถามว่ากลับมาได้ไหมมีโอกาส ที่จะได้กลับมาคืนดีกัน เขาอาจจะเดินหน้าที่จะง้อคุณอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็น่าจะยังมีคุณอยู่ในใจ หรือคุณก็อาจจะยังรักเขารอเขาอยู่เช่นกันนะคะ ส่วนคนที่ไม่มีคนเก่าแล้วก็ไม่อยากกลับไปหาคนเก่าแล้วนะคะ เป็นพลังงานไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ นกมองว่า คุณกำลังจะได้เจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจนะคะไพ่ เดอะซันกับหนึ่งถ้วยอะนะ ได้เจอคนที่ใช่ความรักที่ดีนะคะ ความรักที่แบบ ได้พัฒนาอย่างแน่นอนไพ่หกถ้วยก็เป็นคนในอดีตชาติได้ด้วยนะคะ ความรักที่จริงใจ คนที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง คนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณใจฟูนะคะ นกมองว่าจริงๆแล้วอ่ะชาวราศีกันย์คุณมีความสุขกับชีวิตของตัวเองได้อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าคนคนนี้เข้ามาก็ทำให้คุณเนี่ยมีความแบบ สดใสได้อีก มีชีวิตชีวาได้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ประมาณนั้นเนาะ มีโอกาสมีแฟนค่ะสำหรับคนโสดนะคะ ได้เจอคนที่จริงใจนะ ได้เจอกันผ่านการทำงาน การเดินทาง หรือใครคนนี้อาจจะเป็นรักทางไกลได้เหมือนกันนะคะ เขาอยู่ห่างไกลจากคุณนะคะเนาะ ประมาณนี้สำหรับความรักคนโสดนะคะ มีพลังงานของชาววันอาทิตย์นะคะ กรกฎ รักต่างวัยนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาววันศุกร์ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมคุณสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้ค่ะ ใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ทุกการสนับสนุนให้กับช่องของเราค่ะ นกก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ